สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับพี่บุ้งกีที่ช่องลินลันทีวีอีกแล้วนะคะ วันนี้มี ไอ ดี บ้านสวยๆมาแจกค่ะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ เป็น top สิบ วันนี้ก็เหลืออีกห้าหลังเนาะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปเอา ไอ ดี สวยๆ เพื่อที่จะได้เข้าไปเล่นเกม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บุ้งกีด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปชมกันเลย